สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็จะมาสร้างฝันสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็มีชื่อว่าลายมือลิขิตชีวิตนะ เอาลายมือขึ้นมาเลย ลายมือของเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เส้น มีทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวา ลายมือถ้าจะดูให้ดีก็คือดู2มือพร้อมๆกัน แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน ถ้ามีลักษณะคล้ายกันก็ยืนยันว่าเส้นลายมือที่บ่งบอกอะไรนั้นหนักแน่น เพราะมันเป็นทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่ใช่ดูลายมือใดลายมือข้างใดข้างหนึ่ง เส้นลายมือของเรามีอยู่ด้วยกัน 3 เส้นหลัก เส้นแรกคือเส้นหัวใจ เส้นข้างบนนี้ บอกถึงอารมณ์ความรู้สึก บอกถึงคู่ความรักพวกนี้อยู่ที่เส้นหัวใจ ถ้าใครอยากดูเรื่องเนื้อคู่ ก็หงายสันมือขึ้นมา เอ๊ะมีขีดขีดไหม ถ้ามีขีดขีด มี1ขีดก็แสดงว่าเนื้อคู่มาแล้ว1คน มี5ขีดก็5คน อย่างนั้นเลย ถ้าไม่มีเลย ก็แสดงว่าเนื้อคู่ยังไม่เกิด ไม่เห็นเป็นไรนะ รอได้ รอได้ เส้นอีกเส้นหนึ่งคือเส้นชีวิต คือเส้นนี้ก็คือบ่งบอกถึงชีวิต บอกถึงสุขภาพ ใครมีเส้นตัดของเส้นชีวิตเยอะๆ ก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเป็นช่วงๆไป เส้นชีวิตยาวๆก็เป็นคนอายุยืน ทั้งสองเส้นไม่เกี่ยวกับเรา ในตอนนี้มากนะ แต่ที่เกี่ยวกับเรา ตรงๆเลยคือเส้นที่3 เส้นตรงกลาง เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองบอกอะไร บอกถึงความประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน ถ้าใครมีเส้นสมองชัด และก็ยาว เน้นนะ ยาวก็แสดงว่าจะเป็นคนประสบความสำเร็จในการศึกษาอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครมีเส้นสมองที่สั้น ไม่ต้องตกใจ เราเปลี่ยนมันได้ โอเคไหมโอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน เส้นสมองให้เป็นไงขึ้น ยาวขึ้น เราจะได้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาของเรา มาดูตัวอย่างก่อน นี่ อันนี้คือเส้นสมองของเรา ของผมไม่ใช่ของเรา ของผม เส้นสมองของผมก็คืออันนี้ ก็ลากจากตรงนี้มาเพิ่มมาถึงตรงนี้ ปกติเมื่อก่อนตอนเรียนจบปริญญาตรีเส้นสมองก็ยาวถึงตรงนี้ ถึงแดงๆตรงนี้ เรียนไปเรื่อยๆ ตอนจบปริญญาเอก เส้นสมองยาวเลย เป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าลายมือนั้นบอกชีวิตจริงๆ สำหรับใครที่ยังมีลายมือสั้นอยู่ เส้นสมองสั้นอยู่ ผมบอกได้เลย เรามาเปลี่ยนลายมือกันได้ ด้วยวิธีง่ายๆ 3 อย่าง 1 อ่านหนังสือ 7 วัน ลองไปทำดูนะ กลับมาดูก็ได้เนี่ย สมมติเส้นสมองนี้ถ้าเรายังสั้นอยู่ เอาปากกาจุดไว้เลย จุดไว้ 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 แล้วก็เริ่มอ่านหนั งสือ 7 วัน ไม่น่าเชื่ออับดุลเส้นสมองจะยาวกว่าเดิม 0.75 มิลลิเมตร ถ้าเราอ่านหนังสือติดต่อกันทั้งหมด 21 วันต่อเนื่อง ไม่น่าเชื่อเส้นสมองจะยาวจากเดิม 3 มิลลิเมตร แต่ถ้าเองอ่านหนังสือแบบเดิม เวลาเดิมช่วงเดิม ติดต่อกันทั้งหมด 60 วัน เส้นสมองจะยาวเพิ่มขึ้นมา 8 มิลลิเมตร เมื่อนั้นเองจะประสบความสำเร็จทันที เนื้อเวลาอ่านหนังสือที่ผมบอกไว้หนึ่งสิ่งที่เองต้องทำคือไปเปลี่ยนตารางชีวิตก่อน เปลี่ยนยังไง มีตารางชีวิตต้องทำการบ้านต้องอะไรอะไรแล้วก็แล้วแต่ ไม่เอาต่อจากนี้ตารางชีวิตก็คือ 7 วัน 21 วัน 60 วันต่อจากนี้ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เราจะทบทวนความรู้เดิมของเราทำแบบฝึกหัดเอาข้อสอบมาทำช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม หรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็น 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มก็ได้ไม่เป็นไร แต่ช่วงเวลานี้เท่านั้นคือการอ่านหนังสือทบทวนเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย และทำอย่างต่อเนื่อง 7 วัน 21 วัน และ 60 วัน แค่นี้พอ เองก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะอย่าลืมไปเปลี่ยนตารางชีวิต เอาแน่นอนเลยนะ ไม่มีอ้างแล้วนะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ไม่เลิกเลยการบ้านไม่ทำทั้งนั้น จะอ่านแต่หนังสือเพื่อเปลี่ยนลายมือของเราไง ต่อมาให้เอาเวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมงต่อวัน อย่างที่ผมอธิบาย 7 วัน 21 วัน 60 วัน ไม่ใช่วันหนึ่ง2 นาที วันหนึ่ง5 นาที วันหนึ่งครึ่งชั่วโมงไม่ได้ เส้นลายมือไม่เปลี่ยนแน่ ต้องวันหนึ่ง2 ชั่วโมง และต่อเนื่องติดต่อกันทั้งหมด 7 21 และ 60 วัน ตามลำดับ อันที่ 3 ทำข้อสอบเก่าย้อนหลัง 10 ปี ลองไปทำดู ข้อสอบเก่าย้อนหลังเนี่ยทำตอนที่คนอื่นนี่เผลอแล้ว และทำในวิชาที่ตัวเองชอบก่อน และทำครั้งละ 5 ข้อแล้วดูเฉลยทำไมต้องทำครั้งละ 5 ข้อดูเฉลย ย้อนกลับไปดูตอนกามั่วก็สอบติดตอนที่ 2 ดูได้ เพราะว่าถ้าทำข้อสอบเก่าย้อนหลังเนี่ย5 ข้อแล้วเฉลยถูกข้อเดียว ก็เป็นไงแล้ว สอบติดแล้วเนอะ5 ข้อถูกสอบตอบถูก 1 ข้อ ก็สามารถสอบติดแล้ว กลับไปดูกามั่วก็สอบติดตอนที่ 2 ได้ ทั้งหมดทั้งหลายเราทำเพื่อใคร เราก็ทำเพื่อตัวเองนั่นแหละนะลองสมมติว่า5 ข้อถูก 1 ข้อลองมาทำดู มันไม่ยากนะ อันนี้เป็นคณิตศาสตร์นี่เป็นข้อสอบแพท1อันนี้เป็นข้อสอบอังกฤษ เป็นแพทเป็นอันนี้เป็นฟิสิกส์นะเป็น PAT 2อันนี้เป็นข้อสอบสังคม และสุดท้ายเป็น PAT ครู5 ข้อเนี่ยใครตอบถูก 1 ข้อ ก็สามารถสอบติดเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่เราต้องเปลี่ยนลายมือของเราให้ได้ โดยการทำ 7 21 และ 60 จำไว้ว่าถ้าเราทำแบบนี้อย่างต่อเนื่อง และถูก 5 ข้อ ทำ 5 ข้อ ถูก 1 ข้อ มึงก็สอบติด โอกาส อย่าไปรอให้สร้างขึ้นมา ไอ้ชายคนนี้เป็นไง เห็นไหมเนี่ย กำลังปีนขึ้นบันได ดู ปีนขึ้นไป บันไดหมด เป็นไงเลย สร้างมันขึ้นมา ไอเนี่ยจะบ้าแล้ว ผมว่านะ แต่สำหรับเราโอกาสเราต้องสร้างขึ้น อย่าไปรอ ไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นมาเองได้ ผมดูสองคนนี้เป็นตัวอย่างนะ อันนี้เป็นเพื่อนผมตอนผมเรียนประจวบวิทยาลัย คนนี้ชื่อวิชาญพวงลาภเพชรนะ ปัจจุบันนี่เพื่อนกันเลยนะ เพื่อนผมมีทั้งหมด3คนในกลุ่ม ข้างบนชื่อสุมิตรฉิมพาลี ข้างล่างชื่อวิชาญพวงลาภเพชร คนแรกเป็นปัจจุบันเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ตลาดประจวบ ไปดูได้ วันก่อนฝนตกผมไปเจอเขา เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีรายได้วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 200 ถึง 300 บาทต่อวันที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ใช่ว่าอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ไม่ดีนะ ผมถามเขาเสมอว่าเฮ้ยเป็นไงมะมันบอกลำบาก ถ้ามันเลือกได้มันอยากจะมาเรียนเหมือนผม เรียนเหมือนไอ้ชาญเพื่อนผมอีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้มันเลือกได้ไหมไม่ได้แล้วมันอายุ 40 กว่าเท่าผมแล้วมันกลับไปเรียนสอบเข้ามหาลัยได้ไหมไม่ได้แล้ว โอกาสของเขาได้หมดไปแล้ว เขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะส่งลูกของเขาให้ร่ำเรียนให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไม่เป็นเหมือนเขาไม่เป็นเหมือนสุมิตรกับอีกคนหนึ่งวิชาญพวงลาภเพชรเรียนมาพร้อมหมดเลยสอบติดวิศวะคอมเนอะก็ตอนนี้เป็นวิศวกรอาวุโสอยู่บริษัทยี่พิมพ์ซอยเงินเดือนปัจจุบันแสนกว่าบาทผมมั่นใจเลยว่าน้องๆที่ฟังผมอยู่ในขณะนี้สามารถเลือกชีวิตตัวเองได้สามารถเลือกตัวเองได้ว่าตัวเองอยากเป็นสุมิตรหรืออยากเป็นวิชาญขณะนี้น้องยังเลือกได้พวกเองยังมีโอกาสเลือกว่าเองอยากเป็นสุมิตรหรืออยากเป็นวิชาญแต่ถ้าเวลาล่วงเลยไปจากนี้จากนั้นมาอีก20 ปีผมบอกได้เลยเมื่อวันนั้นโอกาสไม่น้องไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วณปัจจุบันยังมีโอกาสเลือกให้เลือกมันซะว่าอยากเป็นวิชาญหรืออยากเป็นสุมิตรอย่าไปรอมันให้สร้างมันขึ้นมาโอกาสสำหรับวันนี้ก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงมีน้องๆที่ฟังวันนี้ก็คงมีแรงบันดาลใจในการไปเริ่มต้นเปลี่ยนลายมือตัวเองให้สามารถสอบได้ในคณะและมหาวิทยาลัยที่ตัวเองคาดหวังด้วยความหวังดีสวัสดีครับ